วิธีเปลี่ยนสายพานสกูตเตอร์รุ่น XCL010 นะครับ ถอดโครงออกก่อน เฟรม ไขน็อตออก4ตัวครับผม โอเค นี่ครับสายพานวิธีเปลี่ยน ไขน็อตล้อออกครับผม ไขหางปลาออก ดึงแกนเหล็กถอยออกไปหน่อยนะครับไม่ต้องดึงออกจนหมดนะดึงถอยมา
มานี้มาดูฮะ
ดูนะครับตรงนี้
ดูนะครับอะไรมันอยู่ยังไงให้มันอยู่ที่เดิมนะครับ
ให้อยู่เหมือนเดิม
แหวนอยู่ตรงไหนให้อยู่ที่เดิมบูทแหวน
บูทแหวน ปลดออก
สายพาน
โอเค
แล้วก็ไขควงครับ
ไขควงไขน็อตตรงนี้ออก
ตัวนี้ออกเลย
ไขออกเลยออกมาวางไว้ก่อน
สามตัวนี้คลาย เฉย
สองตัวด้านข้างนี้คลายเฉยๆครับให้มันหลวม เห็นไหมครับตอนนี้มันเอาออกได้แล้ว
เห็นไหมบูทตัวใน ออกเลยนะครับบูทตัวที่มันอยู่กับตัวเนี้ย
บูทตัวนี้เอาออกเลย
เอาสายพานออก
ท่านอธิบายเลย
สายพานก็
ค่อยเอาออกนะพี่ค่อยๆเอาออกข้างๆ
ถ้ามันขาดก็คือดึงออกได้เลยแต่
ถ้าเกิดมันขาดจะออกได้เลยไม่เป็นไร
ตัวนี้มันยังไม่ขาดก็เบี่ยงออกก็ดึงออก แล้วก็ตัวใหม่ใส่ตัวให
วิธีการตัวใหม่ใส่ครับ
ม่ใส่ ไม่ใส่ก็ใส่เข้าไป เนี่ย ใส่ไป
ใส่เข้าไป
ใส่อะไรเสร็จแล้วใส่ที่ ล้อเลยนะครับ
ดึงมาใส่ขึงที่ล้อได้เลย
ก็เอาบูท ใส่ก่อน ตัวนั้นเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้ครับ
บูทนี้ใส่เลยครับบูทล้อใส่ก่อนเลย
บูทนี้ใส่ก่อน ว่าตัวนี้มันจะใส่ยากกว่าตัวนั้น แล้วก็ แกนล้อแทงทะลุเข้ามาเลยนะครับ
แกนล้อแทงกลับมาครับผม
แล้วก็แหวน
แหวนมาลองเหมือนเดิม
เหมือนเดิม ลองเหมือนเดิม ทะลุเข้าไป ล็อกแล้วค่อยไป
โอเค
มาใส่ตัวนี้
ใส่ตรงรูนะครับ
ใส่ตรงรู
ตรงรูมอเตอร์
แล้วก็ยึดเลย
แล้วก็ยึดกลับ ยึดกลับให้แน่นเลยนะครับ ทั้งสามตัว
มา
แล้วก็อันนี้ก็ใส่คืน
ใส่หางปลา ตัวใหม่มันจะตึง เราต้องคลายหางปลาออก
แล้วก็ตั้งระดับสายพานนะครับขึงที่ขาดสายปลาดูเอ้ย หางปลาอย่าให้ตึงหรือหย่อนเกินไป
แล้วก็ตั้งสายพานเปิดรถ
เปิดรถลองบิด
บิด แล้ว
แล้วก็ตั้งสายพาน
ตั้งสายพานเอาไว้
แล้วก็บิด โอเคยัง ดูครับอย่าให้มันตึงเอ้ยอย่าให้มันหย่อน
นี่มันไม่ได้หมุน
อันนี้ยังหย่อนอยู่นะครับ
หมุนเอาสองข้าง
โอเค โอเคพอได้ปุ๊บแล้วก็ไขน็อตยึดกลับตัวนี้ให้แน่นที่สุดแล้วก็ โอเค
แค่นี้พอ
ครับ